ไม่เน่าครับพี่น้อง
พี่เขารู้ท่าเต้นเราด้วย
แกะมาอย่างดีเลยใช่ไหม
เขาทำการบ้านมาก่อน โอ้พี่และพี่ออดอ่อนเสียงซอละเมื่อได้รับยามใด ออดอ่อนละเสียงซอบาดใจ จะแปลใจเป็นสีสมตาม อยากเห็นละอยากมาเห็นหน้าเอ้าคนคอยเขาหาอยากเห็นหน้า แม่เป็นเสียงอายสีสองบาท สีสอง อยากพอละละคือสิเป็นบุญ นา
ยกสูงมาก
ขอเสียงคนไม่ยานผัวแน่
เอา
วางสันนวัน
แสดงว่ามีผัวไปแล้วได้นี่
แสดงว่าพี่ผัวมาแล้วเตจ้า เอาสวบตีสัน ลูกสามแต่ว่าไม่มีผัว
เออ โอ้
ป้าแล้วเตะเรียบร้อยแล้วบอก
ว้า
โอ้ single mom นี่เยอะเหมือนกันเนาะ เออทุกวันนี้ก็
ครับ
ใครก็เป็น หัวหน้าครอบครัวได้เนาะ
แมนครับผม
แต่จริงๆแล้วถ้าอยู่คู่กันมันก็ดีกว่าไง สองหัวมันดีกว่าหัวเดียวใช่ไหมคะ หมายถึง
หัวอะไรอ่ะ ฮะ
หัวเดียวดีกว่าค่ะแม่
ทั้งหมดจัดแถว ขวา ขวาหรือใส่วะ ไม่ได้ลองอีกทีไหม
ซ้ายซ้ายซ้ายแม่ซ้าย
นี่แหละเราก็คือ เวลาบางครั้งนี่มันต้องผิดพลาดมากมันจะได้มันจะได้น่ารักไง
เออเออ
ดูเป็นธรรมชาติ
โอเคโอเค
ซ้ายหัน
โอ้ย
ใส่หรือหัววะใส่ละ ถึกแล้ว
สับสับสนสับสน
เถียงกันแล้วเดี๋ยวนี้อยู่ในไลฟ์สดเดี๋ยวนี้ อยู่ในไลฟ์สดเถียงกันแล้วเดี๋ยวจะพาพี่พี่พี่เย้ย
เออ
เย้ยโอ้ย เจ้ากับข้าจะโสกันเนาะว่าฟังศิลปินให้
เออ
สิบห้าสีซอ ยกสิยกแขนขึ้นมายกแขนข้างซ้ายขึ้นมา ข้างขวาเฮ็ดทังสี่ข้างขวานี่เฮ็ดทังสี่กำมือกำกำ
จังไหนครับ ครับผม
โอ้ยจะเป็นบ่หูจักซ้ายจักขวาเนาะ
จำแล้วโอ้โห
กำลวมๆกำแล้วแต่ขนาดนะคะ จ้าจังสี่จังสี่
โอ้โห
เออเออแมนจ้าเอ้ย โอเค
ท่านซอจะไหนหนาหันก็คือมาไงครับแค่นี้
ขั้นไม่เป็นนักเรียนนี่คือลืมความคู่ได้น แบบ
เออ
คุณครูสอนกับว่าฟังได้จังสิ เขาบอกว่าเฮ็ดซ้ำนี่เฮ็ดจังสิ
เออ โอ้โห
จังสิแหล้วมันบ่ได้ที่หนึ่งบ่ได้เรียนชั้นกระจอนจังสิแหล้วบ่ฟังความครูได้นี่
เออ ฟังคู่ฟังคู่เพิ่น
เออผอได้นี่
พอ
ผู้มีอำนาจ เออ แต่ว่าบอยสิริชัยนั่นผอ
พออย่าง
ผัวแอน
โอ้ สุดยอด ชัดเจน
โอเค บ่ต้องไปเว้าฮอดเขา
เออ
เว้าแล้วเด้โอเค คนคอยท่าเขาหลงมนเด้อคนคอยท่าเขาหลงมนเด้อพี่ข้ายังไงคอยดีกันสออายสมมาเหมือนอย่างว่าอโดดกันกันนั่งสังบ่เป็นผู้ลงโลก สาวไหนบ้างมาเจอกันน้องพี่สาวไหนบ้างมาเจอกันน้องพี่สองสองปีและสออายบ่ดังหรือไปตั้งใจเต้นพี่บางอย่างมาเป็นตะกินคนสออาย เอาใจละอ่อนอีอ่อน อ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอีสั่งสายละไม่เป่าแทนพี่ สั่งสายละไม่เป่าแทนพี่ จะไปหาสีมาอันนี้ สอเอ้ยน้องหลงมนเสียงเจ้า อยากได้ยามเอามาเป็นน้องแทน
สองหมื่น
เอาคนสีมาเป็นเคยเป็นพ่อ เอาคนสีมาเป็นเคยเป็นพ่อ มาไว้อ่อนอ่อนละสีสอ ละสอ ขวาหัน ถูกต้อง เสียงสอนยามนอนยามหลับเสียงสอนยามนอนยามนั่งต้องเป็นมาขับยามไอละสีฟังไปที่สีสงทางลมฟังไปที่สีสงทางลมเสียงหัวใจคนรอสอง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  ยกขาพร้อม ยกสีเสียง
เฮ็ดคักเฮ็ดคัก